บุญ บุญข้อยซองหนึ่งข้อยต้มแล้ว ข้อยสิมาถอกใส่ตาดเบิ่ง ว่าซองหนึ่งข้อยมันสิได้จักตาดเนาะ มีสามตาดเด้อนี่ สามตาดน้อย สิได้บ่สามตาดน้อย เบิ่งบักอึเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ บุญซองหนึ่ง ข้อยใส่น้ำตาลบ่หลายเพราะว่าข้อยบ่มักมันแล้วก็อาศัยว่า มันบักอึออกมา มันก็สิแซ่บเด้อนี่เห็นบ่ ข้อยใส่น้ำครึ่งโจก ใส่น้ำตาลสามกรัม ใส่กะทิกล่องใหญ่กล่องหนึ่ง สิได้จักตาด โอ้ยแต่แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอมหอม พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ เคี่ยวกะทิโดนโดน เคี่ยวกะทิโดนโดน มันสิหอมแบบกะทิหน่วยบักแบบบักพร้าวหน่วยเราโลด ได้อยู่สามตาดเนาะ ได้ประมาณสามตาด สามตาดน้อยเด้อ นี่ก็สองตาดเนาะ ตาดนี่ ประมาณสามตาด นี่บ่ เป็นตาแซ่บบ่ ลองเฮ็ดกินเด้อ ได้สามตาด สามตาดแต่บ่เต็มปานใด อ่ะ ยก พอดี พอดีสามตาด สามตาดบ่เต็มตาดสุดท้ายบ่เต็มปานใด แต่ว่าสามตาดซะเนาะ บักอื้อเป็นตาแซ่บบ่นี่ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อ แบ่งใส่มันใส่นี่ซะ เพราะว่าเฮ็ดแค้นๆ เวลากินมันสิหยำปุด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 มีเนื้อบักอื้อนำ หอมหอมกะทิกล่องนี่แต่ว่าหอมเพราะว่าเราเคี่ยวกะทิ เราเคี่ยวกะทิให้มันโดนโดน ให้มันหอมให้เพิ่นบกๆนี่ เพิ่นก็สิแซ่บ เฮ็ด เฮ็ดแต่แนวแม่ข้อยมัก เพราะว่าสิเฮ็ดไปวัด มื้อนี้บุญร้อยวันเพิ่น ครบรอบร้อยวันเพิ่น เพิ่นเสีย เพิ่นสิมักแบบนี้ เพิ่นสิมักบักอึ ก็ใส่บักอึนำ นี่ แบ่งกันพอดีได้สามตาด ลุกตั้งแต่เช้า ลุกตั้งแต่สี่โมงพู้นมาเฮ็ดนี่ เฮ็ดแต่ของหวาน นี่ ได้สามตาดพอดีงาม เวลาเพิ่นแขนเพิ่นก็สิหยำปุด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  สิแน่นแน่นเนาะเฮ็ด นี่ มันบักอึก็แซ่บเด้อ มันบักอึหวานบักอึ ลองเฮ็ดกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเอาบุญนำกันเด้อ สิไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเด้อมื้อนี้เด้อ ไปเอาบุญนำกันเด้อ